เอ็ม จี อาจเหนื่อยเพิ่ม ถ้าไม่รีบวางแผนรับมือรถจีนหน้าใหม่ ในช่วงที่ผ่านมาทางเราเคยทำสกู๊ปข่าว Changan Automobile เข้ามาแอบทำวิจัยรถในเมืองไทยกัน ตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าที่รถฉางอันขึ้น trailer เนี่ยจะมาทำวิจัยจริงหรือไม่ แต่พอมีคนเฉลยมาแล้วว่าฉางอันมาทำวิจัยจริงนะ ก็รู้เลยว่าอีกไม่นานนะ จะมีค่ายรถจีนดาหน้าเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยอย่างไม่หยุดยั้ง แต่จะเป็นแบรนด์ไหนมาบ้าง และค่ายที่บุกเบิกตลาดรถจีนอย่างเป็นทางการ ก็คือ เอ็ม จี ซึ่งช่วงแรกจะได้เปรียบในการทำตลาดเพราะว่าใช้ภาพลักษณ์แบรนด์เนมแห่งรถอังกฤษมาชูภาพลักษณ์นั่นเอง เพียงแต่ว่าการแข่งขันในอนาคตยุคหน้า เอ็ม จี จะต้องรับมือกันให้ดี เพราะเอาเข้าจริงในตอนนี้ผู้บริโภคหลายคนก็เริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วตัวธุรกิจ เอ็ม จี ดั้งเดิมจากอังกฤษมันล้มละลายไปนานมากแล้ว ซึ่งในตอนนี้เจ้าของธุรกิจรวมถึงกระบวนการพัฒนารถทั้งหมดตกอยู่กับ เอส เอ ซี ของประเทศจีนแท้ๆแล้ว ดังนั้นการขาย image ความเป็นรถอังกฤษมันอาจไม่เพียงพอพอเพียงสำหรับการแข่งขันตลาดรถยนต์ยุคหน้า ปัจจุบัน gwm thailand ก็ลงทุนในไทยมหาศาล แต่ผลลัพธ์จะออกหัวหรือออกก้อยนั้น ก็ต้องรอกันต่อไป แล้วก็มีอีกข่าวฝั่งจากมาเลเซียนะครับ ก็คือรถยนต์จีลี่เนี่ยจะมาทำตลาดในไทยที่ชื่อว่าโปรตอนมาไทยแน่ๆ และนี่ยังไม่รวมข่าวล่าสุดที่รายงานจากสำนักข่าวประชาชาติ section รถยนต์ ที่จะมีรถจีน สามถึงสี่ รายเข้ามาติดต่อกับ บี โอ ไอ เรื่องการลงทุนในไทย ซึ่งรวมถึงการบุกเบิกตลาดรถไฟฟ้าอีกด้วย ก็นับว่าเป็นศึกหนักที่ เอ็ม จี จะต้องรับมือรถจีนในอนาคต หากไม่นับ gwm thailand แล้วก็ค่ายที่มีศักยภาพค่อนข้างพร้อมก็คือ Geely ที่มาในนามแบรนด์โปรตอน ทางโปรตอนมาเลเซียยืนยันเองเลยว่าจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่อีกครั้งหนึ่งในไทยและอินโดนีเซียเร็วๆนี้ ที่สำคัญจะให้สองประเทศเป็น key หลักของโปรตอนเองเลยด้วย เป้าหมายหลักของโปรตอนก็คือการเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับสามในตลาดอาเซียน เข้าใจว่าในที่นี้น่าจะต่อจาก โตโยต้า และ ฮอนด้า ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์ที่ประสบความสำเร็จในหลายประเทศในอาเซียน การขยับเข้ามาของโปรตอนในไทยและอินโดนีเซียก็เพราะว่าสองตลาดนี้เป็นตลาดรถที่มี volume การขายสูงมาก แต่ขณะเดียวกันก็มีคู่แข่งมากเช่นกัน ทางโปรตอนจึงจำเป็นต้องหา partner ที่ร่วมสร้างโชว์รูม network ในระยะสั้น ส่วนกำหนดการ return โปรตอนในไทยนั้น ทางโปรตอนยืนยันเองเลยว่ามาไทยแน่นอน สองพันยี่สิบสอง แต่เนื่องจากแบรนด์โปรตอนเพิ่งโดนเทคโอเวอร์โดยจีลี่ไม่นานนัก ถ้ามองในเรื่องขององค์กรก็ถือว่าโปรตอนก็เสมือนเป็นร่างทรงของรถจีนแล้ว แต่อย่าลืมว่าในปัจจุบันยังมีรถโปรตอนที่พัฒนาโดยโปรตอนมาเลเซียก่อนหน้านั้นหลงเหลือขายอยู่อาทิ Iriz Persona Saga เป็นต้น เมื่อถึงเวลานั้นเราต้องดูว่ารถที่เป็นโปรตอนแท้ๆเนี่ยจะส่งออกมาขายในไทยไหม เป็นสินค้าพ่วงมาหรือเปล่า แต่บอกตรงๆว่าควรส่งออกสินค้ารถยนต์จีลี่ล้วนอย่าง Proton x เจ็ดสิบ หรือ เอ็กซ์ ห้าสิบ น้องเล็กจะดูน่าสนใจกว่าพอสมควร เพราะหนึ่งมันเป็น เอส ยู วี และด้วยความเป็นรถจีน น่าจะมีการคำนวณต้นทุน และทำโครงสร้างราคาได้น่าสนใจกว่า อย่างน้อยก็มี volume การขายในตลาดจีนค่อนข้างสูง ทำให้การแชร์ต้นทุน กำไร และดูคุ้มค่ากว่าโปรตอนที่พัฒนาโดยโปรตอนในอดีต ที่มี volume การขายทั่วโลกน้อยมาก ข้อเสียเปรียบของแบรนด์โปรตอนในไทยก็คือ มันเป็นแบรนด์ที่ลาจากเมืองไทยไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก แต่อย่างไรก็ตาม ความที่เป็นรถที่เกิดขึ้นในโลกยุคการสื่อสารยุคใหม่ มันก็ยังพอมีโอกาสที่ทำให้จีลี่กลับมาแก้ตัวในโลกออนไลน์ได้บ้าง ก็คือการสร้างแบรนด์ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจถูกต้องนั่นเอง และข้อเสียอีกประการก็คือ Proton by Geely ยังไม่ได้มีการประกาศลงทุนสร้างโรงงานในไทยแต่อย่างใดช่วงนี้ ก็อาจทำให้การหา dealer network อาจจะลำบากขึ้นกว่าแบรนด์ที่ลงทุนสร้างโรงงานในไทย อย่างไรก็ตามข้อเสียอาจกลายเป็นข้อดีก็คือ มันมีความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ และมีความคุ้มค่าในการดำเนินงานช่วงแรก สามารถวางรากฐานเครือข่ายและการบริการ โดยไม่ต้องกังวลกับยอดผลิต เพราะมันเป็นรถนำเข้าจากมาเลเซียเสียภาษีอาฟตานั่นเอง และที่สำคัญโปรตอนเองก็ไม่ต้องแบกความเสี่ยงกับการสร้างโรงงานเองเหมือนกับ เอ็ม จี ในระยะเริ่มต้น ซึ่ง เอ็ม จี เนี่ยกว่าจะยืนระยะได้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ปี และเมื่อหันมามอง gwm thailand ก็มีเป้าหมายนอกเหนือจากการขายรถให้คนไทยแล้ว การส่งออกก็จะเป็นเป้าหมายสูงสุดตั้งแต่วางแผนเอาไว้ นั่นแสดงว่าการเทคโอเวอร์ในโรงงาน General Motors ในปลวกแดง เป็นแผนที่วางหมากเอาไว้แล้วนั่นเอง หันมามองฝั่ง เอ็ม จี ที่ยังมียอดการผลิตรถยนต์จากโรงงานในไทยประมาณ สองหมื่นห้าพัน คันเมื่อปี สองพันยี่สิบ และยังมีตลาดส่งออกที่น้อยอยู่มาก ถ้ามองเรื่องอันดับหรือ Market Share ในไทยก็ เอ็ม จี ทำใช้ได้เลยนะครับ แต่ทว่า เอ็ม จี เองก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องการแบกภาระความคุ้มทุนในระยะยาว เพราะว่าในวันนี้ เอ็ม จี ยังแทบไม่มีการส่งออกรถยนต์จากโรงงานเมืองไทยเท่าไหร่นัก ในขณะที่แบรนด์รถยนต์ระดับอินเตอร์ทั้งหลาย มีการผลิตเพื่อการส่งออกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานในไทยกันแทบทั้งนั้น และในอนาคตบางแบรนด์ก็จะขยายฐานการผลิตรถบางรุ่นในไทย เพื่อเป็นฐานการส่งออกใหญ่มากเช่น Honda ซี อาร์ วี Generation ใหม่ ปัจจุบันรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จจนพอทำกำไรได้บ้างให้แก่ เอ็ม จี ก็คือ เอ็ม จี แซด เอส และ เอ็ม จี เอช เอส ที่พักหลังพอจะกระเตื้องขึ้นบ้างจากโมเดล Plug-in Hybrid นอกนั้น เอ็ม จี สาม ก็เป็นรถยนต์จับตลาดวัยรุ่น ยอดขายไม่ถือว่าเยอะ กำไรไม่เยอะ ส่วนกระบะ Extender นั้น ถือว่ามี volume การผลิตน่าเป็นห่วงมาก ดังนั้นอนาคตใหม่ของ เอ็ม จี ก็คือ เอ็ม จี ห้า ที่หลายฝ่ายในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เมืองไทยมองว่ามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จถ้าหากวางแผนการมาอย่างดี และจากแหล่งข่าวเว็บไซต์ Car Guide ออสเตรเลียรายงานว่า เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่จะเป็นรถยนต์ที่นำเข้าจากประเทศไทย นั่นแสดงว่า เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ก็น่าจะเป็นรถคันแรกที่ส่งออกอย่างจริงจังมากขึ้นในไทย ถึงวันนี้แล้ว เอ็ม จี อาจจะเหนื่อยกับการบุกทะลวงกับตลาดรถยนต์เมืองไทย และต้องเหนื่อยเพิ่มกับการรับมือค่ายรถจีนน้องใหม่ ที่ค่ายรถจีนน้องใหม่ชำแหละกลยุทธ์ของ เอ็ม จี แล้วเอามาปรับแก้จนทำได้ดีกว่าเดิม แต่ในอนาคตของ เอ็ม จี พวกเขาคงต้องวางแผนการส่งออกให้มากขึ้น เพราะสุดท้ายไม่มีค่ายรถใดค่ายรถหนึ่งที่อยู่กับการผลิตรถขายในไทยอย่างเดียวจริงๆ หาก เอ็ม จี มีการเร่งส่งออกในอัตราที่ทำให้โรงงานไทยอยู่รอดปลอดภัยระยะยาว เมื่อนั้นก็จะปราศจากความกังวล และสามารถรับมือกับค่ายรถจีนหน้าใหม่ได้อย่างสบาย หากใครชื่นชอบการวิเคราะห์สไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ